สรรพสัตว์มีลูกน้อยกลอยใจ ไม่ได้เป็นอาหารของมนุษย์ สถานปฏิบัติอริยธรรม องค์พระตรีมูรติ นารายณ์ศิวะ พรหมา พุทธอริยเมตไตร พระผู้เป็นเจ้าแห่งศาสนาทุกๆพระองค์ ข้าพเจ้าพ่อพระอริยธรรมไกรเทพ ไกรเดช บุญรอด ร้องเพลงกันเถิด ไม่เป็นโรคซึมเศร้า เป็นอริยธรรมบำบัด กลิ่นล่องลมมาหอมปาริชาติสวรรค์ กลิ่นเจ้าเท่านั้นสัมพันธ์ชาติที่ผ่าน ดอกเจ้าก็งามสมนามเขากล่าวขานสีแดงงามตระการพิษเพียงแก้วประพานดอกไม้ วิมานสุขาวดี กลิ่นเจ้าล่องลมพลิ้วพลมมาแห่งนี้ กลิ่นเจ้ายวนยีหรือดีให้ปวนปั่น กลิ่นเจ้าดลใจโน้มในฤทัยฝัน พบชาติแต่เบื้องมันนึกได้โดยฉับพลันกลิ่นทิพย์ผูกพันสวรรค์ ดลใจ โอ ปาริชาติเอ่ย ชื่นเชยชีวิต ให้ ชาติหลัง ปางใด เข้าใจ ทุกปาง เกิดชาติปางไหน ขอได้ร่วมใจ ทุกปาง ปางรักร่วมใจ ไม่ จืดจางปางร้างไม่จางเลย ศักดิ์สิทธิ์นักหนาโอปาริชาติเอ๋ย กลิ่นเจ้ารำเพยชิดเชยไม่ขาดกลิ่น เจ้าอยู่เมืองแมนมิใช่ของแดนดิน สมบัติวิมานชื่นบานประทิน มิใช่ของชาวแผ่นดิน ชมเชย